นี่ วันนี้เราจะมาลาบปลาดุกกันนะคะทุกคน ปลาดุกเราย่างเสร็จแล้วใช่ไหมคุณพ่อ
ถูกต้อง
อันนี้ก็จะเป็นปลาดุกที่สับไปแล้ว อันนี้ก็จะเป็นเครื่องยำนะคะ
มีอะไรบ้างก็บอกนะ
มีอะไรมาพ่อกระเทียมหั่นซอย
เทียมต้นหอมผักชีขา
หั่นซอยให้ละเอียดทุกคน อันนี้หอมหัวแดง บ้านนี้ชอบกินหอมกันเด้อ ก็จะใส่เยอะเป็นพิเศษ เครื่องเนี่ยแล้วแต่ใครชอบกินเด้อ อันไหนชอบเราก็ใส่เยอะ ปลาดุกเราก็ชอบเราก็เยอะหน่อยสองตัว <laughs> จุกๆ สองตัวจุกๆ แล้วเราก็เอามาสับแบบนี้นะ ทำกินกันเองง่ายๆเด้อทุกคน เป็นเมนูบ้านๆ ทำกินง่ายๆ แค่นี้ก็อิ่มแล้วค่ะ มื้อเย็นเรา นี่เราเติมข้าวคั่วลงไปนะคะ หมดเลย หมดแล้ว มีแค่นี้ นี่ก็พริกป่นใส่ไปน้อยเด้อ บ้านนี้กินเผ็ดน้อย ตามด้วยรสดีทุกคน รสดีก็แค่ครึ่งทัพพี เดี๋ยวค่อยปรุงรสใหม่ถ้ายังไม่ เค็มไม่นัว นี่ผงนัวหนึ่งช้อน หนึ่งช้อนชา น้ำปลาหนึ่งทัพพีนะคะ มะนาวค่ะ หนึ่งลูก ช่ำๆ น้ำโคตรดี
น้ำผัวใช่ไหม
น้ำมะนาว เดี๋ยวตลกดิ
อืม เดี๋ยวพ่อจะนอนหนีมันเถอะ อืมยากจังชีวิต คลุกเข้าให้เข้ากัน
ของแซ่บจะเสร็จแล้วเด้อทุกคน นี่เราก็ใส่เครื่องยำลงไปเลยเด้อทุกคน แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน นี่ของแซ่บ แล้วเราก็ชิมรสได้เลยนะคะ ใครยัง เปรี้ยวเผ็ดเค็มไม่พอเราก็ปรุงรสตามใจชอบเลยเด้อ
เปรี้ยว
ทำกินเอง
ลาบมันเปรี้ยวเค็มเผ็ด
อืม เอารสชาติที่เรากินกันเลย ทำกินกันเองง่ายๆ อร่อยนะคะ ลาบปลาดุกเสร็จแล้วนะทุกคน นี่เนื้อปลาดุกฉ่ำๆกันเลยจ้าสองตัว เน้นเนื้อปลาเยอะๆ <laughs> อร่อย